รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ภายใต้การบริหารงานโดย นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ โดยมีการดำเนินงานดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ ผ่านช่องทางเฟซบุ๊กไลฟ์ในวันพุธ เวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา ในรายการไลบรารีออนไลน์ ห้องสมุดประชาชนอำเภอศรีมหาโพธิ์ และศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ร่วมกับบริษัท ดับเบิลเอ 1991 จำกัด มหาชน และบริษัท เนชั่นแนล พาวเวอร์ ซัพพลาย จำกัด มหาชน จัดกิจกรรมโครงการชวนน้องรักการอ่าน และส่งเสริมรักการอ่านให้น้อง ณ โรงเรียนบ้านวังทะลุ ตำบลกรอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดกิจกรรมชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการทำตะกร้าหวายเทียม ระหว่างวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ถึงวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ครู กศน.ตำบลทั้ง 10 ตำบล ได้มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิธีการเรียนแบบควบคุม ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดโครงการค่ายพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านเพศวิถีศึกษา รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดโครงการค่ายพัฒนาทักษะวิชาการเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ จัดโครงการค่ายวิชาการสตรีมพัฒนาทักษะกระบวนการคิด สร้างนักวิทย์สนุกคิดนอกห้องเรียน การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกระบบโรงเรียน ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดประเมินประสบการณ์ผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ พัฒนาบุคลากร คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมโครงการ พัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี ประจำปีงบประมาณ 2567 ระหว่างวันที่ 6-9 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดโครงการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาบุคลากร เสริมสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย ระหว่างวันที่ 15-16 สิงหาคม 2567 ณ พระราชวังบางปะอิน และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้มีการจัดโครงการการประชุมปฏิบัติการสรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ระหว่างวันที่ 28-30 สิงหาคม 2567 ณ ปลายตะวันโฮมสเตย์ จังหวัดจันทบุรี วันสำคัญ นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ พร้อมด้วยข้าราชการครูและครูกศน.ตำบล ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 งานอื่นๆ นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมรับฟัง การอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ประเด็นการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมเพื่อขับเคลื่อนสิทธิมนุษยชนด้านสิ่งแวดล้อม มุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลดลงของหน่วยงานจัดการศึกษา ผ่านระบบซูม นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมการประชุมโครงการนำเสนอ ผลการจัดเก็บและรับรองคุณภาพข้อมูล จปฐ.ระดับอำเภอ นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ พร้อมด้วยข้าราชการครู และบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมโครงการสรุปผลนิเทศ ติดตามและการดำเนินงานตามนโยบาย และจุดเน้นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ นางสาวศศิธร จันทรสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอศรีมหาโพธิ์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ เข้าร่วมการประชุมนานาชาติว่าด้วยการพัฒนาวิชาชีพครู ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ในการนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ขอจบรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2567 ขอขอบคุณครับ